จะพาเพื่อนๆมา ดูสวนผมนะเนี่ยหน้าฝนในช่วงหน้าฝนนะครับสวนของผมอ่ะมันจะมีร่องที่เอาไว้รับน้ำอยู่นี้นี่อันนี้คือร่องรับน้ำนะมันจะวิ่งยาวไป สุดนู่นเลยมันจะไม่เหมือนกับ ร่องที่ตรงนะพอน้ำมันเข้ามานะครับจากทางร่องที่มันตรงอย่างนี้ป่ะมันก็จะมาออยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีทางออกน้ำอยู่ทางนึงอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดู ครับนี่ก็คือทางออก น้ำของผมนะนี่ ตอนนี้ขนาดเราเปิดน้ำออกแบบแรงๆขนาดนี้นะครับน้ำในสวนนะครับยัง ออกไม่ทันนะ ท่วมร่องเรานะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไปขุดตรงนู้นอีกร่องหนึ่งเพื่อให้น้ำมันระบายได้ทันนะใช่ไหมแม่ เดี๋ยวจะขุดแนวนี้นะครับ แนวนี้ให้มันลงไป
ตรงนี้ก็ได้เห็น
ไปแล้วไปแล้วครับ ขุดดีๆ โอ้โหแล้วจะมาทำทรงทำสวนลงแรงก็ไม่มี ไปแล้วครับ ดูว่าจะเป็นน้ำตกเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่า
เอาเนาะ
ดูนะครับไหลเร็วมาก เพราะน้ำมันอั้นเยอะนะ นงแหน่ก็ไปเลยครับแหน่สีเขียว ไปเร็วๆ โอเค แม้ว่ามันจะเบาไหม
น่าจะเบา
นี่นะฮะ
โอ้ออกเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวหาอะไรมานั่งเล่นแถวนี้
เอาอะไรมาต้มปลาได้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม นี่มากับลูกสาวนะฮะซันนี่โกลเด้นแคระ
ไปแล้วแม่กลับแล้วเฟรมอ่ะโอ้โหมือ